รัฐศาสตร์ท่านผู้การก็พูดไปแล้วไงเอ้ยลองไปคุยดูซิ มันมีทางอื่นไหมเนาะมีตัวอย่างไหม หลักนิติศาสตร์ก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยครับถ้าเกิดศาลมองว่าเป็นเรื่องที่กระทำความผิด
เฟื่องบุญชูจบ
ศาลอาจจะสั่งริบก็ได้
จบหัวข้อ
นะครับพอสั่งริบก็ตกเป็นของหลวง หลวงอาจจะรับไว้ในการมาบริหารจัดการต่อก็ได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมก็ยังเชื่อนะเชื่อโดยส่วนตัวนะโดยสุจริตนะ ผมว่าไม่ได้ทุบหรอก ไม่ได้ทุบหรอก นะเดี๋ยวบางคนบอกทุบจริงไงคือไม่ได้ทุบหรอก เพราะว่ามันน่าจะมีวิธีการใดที่มันจะสามารถคงอยู่ไว้ได้ มันการทุบไม่ใช่การแก้ปัญหาครับ ในเมื่อถ้าเกิดริบเป็นของหลวงที่เป็นของหลวงหลวงก็สามารถจัดการบริหารจัดการได้ มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนกกอกคนอำเภอดงหลวงมากกว่าการทำลาย ถูกไหม มันน่าจะสร้างรายได้กับพี่น้องแถวนี้
แบ่ง
แต่ลุงพลอาจจะไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่ายกให้หลวงแล้วไงสมมตินะ
สอง
ก็ว่าไป นะครับเพราะฉะนั้น ท่านดูดีๆเดี๋ยวองค์พญานาคอ่ะใช่ไหมก็สวยดีอ่ะก็พูดเหมือนผู้การพูดอ่ะสวยดีนะ ช่างปั้นช่างเก่งมากเลยนะอ่อนช้อยมากเลย นะครับ แล้วก็ ผมไม่อยากฟังสื่อที่ไม่ดี ทุกวันนี้ผมไม่เสพสื่อที่ไม่ดี แต่ FC เวลาส่งอะไรข้อความเป็นข้อมูลมาผมจะเสพไปนิดหนึ่งเพื่ออะไรรู้เขารู้เรานิดหนึ่ง แค่นั้นเองครับ ผมก็ไม่รู้ที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นมิตรผมทุกคนหรือเปล่า แต่ผมพยายามจ้องตาทุกคนดูว่าทุกคนเป็นคนดีไหม ผมก็ว่าเป็นคนดีนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นคนดีนะครับ
ดีครับดีครับ
เพราะอะไรเพราะผมคิดดีไง
ดีดี
แต่ถ้าผมเกลียดลุงเนี้ย ผมไม่ชอบอ่ะ มันก็คือเกลียดแล้วไงไอ้ลุงคนนี้ไม่ดีแน่นอนเลย แต่ในเมื่อผมเอาความรักเข้ามาไงความรู้สึกว่าเราไม่ได้เกลียดใครไงนี่คนดีนะนี่ตาแพนด้าแล้วเชื่อผมไหม นั่งตาเป็นแพนด้าอะไรไหม เมื่อกี้เห็นว่าจะทักดีไอ้
อันนี้เลย ตุ่มดำ
ตาเริ่มดูสื่อมากเกินไป
ตุ่มดำอันนี้
นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านอยู่กันอย่างสงบและละครเรื่องนี้มันย่อมงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา สักวันหนึ่งกกอกจะเงียบเหงา ถูกไหมครับ
ค่ะ
สักวันหนึ่งกกอกจะเงียบเหงาไร้เงายูทูบเบอร์ เว้นแต่มีลุงกอลุงขอเพิ่มอาจจะเป็นลุงจิมมี่ชีวิตลุงจิมมี่ อันนั้นเอาไม่แน่ยูทูบเบอร์อาจจะมาเยอะก็ได้ ไม่เอานะข้อหาพรากผู้เยาว์ไม่เอานะ ไม่เอานะ คือทุกอย่างต้องเข้าใจว่ามีเริ่มต้นมีสิ้นสุด สมเกียรติก็ต้องไป อาจจะไปเป็นทนายที่ไหนไปรับงานที่ไหนเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากัน นะครับอย่ายึดโยงยึดติด มันเป็นทุกข์ถูกไหมเนี่ยผมได้จากพี่นกน้อยนะพี่นกน้อยเขาเก่งมากนะครับนะพี่มาทำมาหากินแล้วได้เงินสุจริตแล้ว ก็ทำบุญบ้าง ไม่ได้แปลกอะไร สุดท้ายเราต้องจากกันครับไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ตายจากกันก็ต้องต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน ทิ้งสิ่งดีๆไว้สิ ใช่ไหมเวลามาเดินกกอกเอ้ยมันนึกถึงลุงจิมมี่ว่ะ ก็ตลกดีอะ
วันจับ
อะไรเงี้ยว่าไปคือทิ้งสิ่งดีๆไว้ไง
ฮะวันจับนี้
ไม่ใช่ เฮ้ย มากกอกแม่ง ลุงจิมมี่มันเลวมากเลย นู่นนี่นั่นตายแล้วแทนที่จะฝากสิ่งดีของเขาไว้ ถูกไหมครับ เนาะเพราะนั้นผมเป็นคนพูดตรงนะอาจจะใช้คำไม่ต้องตีความนะ เอาเป๊ะๆอย่างนี้เลย นะเอาตามนี้แล้วกัน ใครได้น้ำก็มาเอานะครับ กลายเป็น 40เพราะรู้สึกคนจะเพิ่มมากขึ้น สัก 40 ก็ได้อ่ะขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ของใครครับ